สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่เวทีเสวนากรุงเทพของเราเรากำหนดนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในเวทีอีกหลายๆเวทีนะครับที่ Komchadluek tv แล้วก็หนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับจัดขึ้นมาเพื่อที่จะสะท้อนความคิดความเห็นของผู้คนในแวดวงต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำไปสู่การตัดสินใจว่าคนกรุงเทพมหานครจะตัดสินใจอย่างไรในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนวัดปทุมวนาราม ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับ แน่นอนว่าประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในเวทีเสวนาวันนี้ก็คือเรื่องของการศึกษานะครับซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าเรื่องการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นรากฐานในการพัฒนาเมืองกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจาก นักเคลื่อนไหวนะครับผู้รู้ในเรื่องของแวดวงการศึกษานะครับทั้งสองท่านอยู่กับเรานะฮะ ล้วนแต่เป็นคนที่คลุกคลีนะครับเคลื่อนไหวผลักดันนโยบายสำคัญสำคัญและต่อสู้เพื่อการศึกษามาตลอดนะครับผมจะขอแนะนำนะครับผู้ที่มาร่วมเวทีกับเราท่านแรกอยู่ใกล้กับผมนะครับ พันโทแพทย์หญิงกมลพันธ์ชีวพันธ์ศรีนะครับนายกสมาคมเครือข่ายผู้ปกครองแห่งชาติและประธานเครือข่ายพ่อแม่เยาวชนเพื่อการปฏิรูปการศึกษานะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเยาวชน YPDC นะครับอาจารย์เกื้อแก้วเกตนะครับสวัสดีครับ เราเริ่มต้นคุยกันถึงเรื่องปัญหาก่อนนะทั้งสองท่านนะครับอยู่ในแวดวงนี้นะครับเคลื่อนไหวเรื่องการศึกษามานาน อยากถามก่อนเลยนะครับว่า ในมุมมองของทั้งสองท่านนะครับเริ่มจากคุณหมอกมลพันธ์ก่อน ปัญหาที่มองเห็นในระบบการศึกษาของกรุงเทพมหานครที่สำคัญสำคัญ มันคืออะไรบ้างฮะ
ถ้าปัญหาของ โรงเรียนกทมใช่ไหมคะก็อาจจะมีในเรื่องของ
ครับ
การคล้ายๆจัด คือโรงเรียนเนี่ยของกทมส่วนใหญ่อยู่ป.1 ถึงป.6 ไม่ค่อยมีถึงมัธยมนะมีน้อยมากไม่กี่โรงเรียน ซึ่งอันนี้ก็เด็กกทมส่วนใหญ่ที่จะมาเรียนก็จะเป็นเด็กที่อยู่ ตามชุมชนใกล้ๆโรงเรียนแถวนั้นนะคะ ปัญหาของเขาก็คือว่าพอจบป.6 เสร็จก็ ไม่มีที่จะให้ต่อ ทางมัธยมค่ะ นี่ก็เป็นปัญหา ส่วนหนึ่ง แล้วส่วนหนึ่งที่เราติดตาม เรื่องคุณภาพมาก็คงจะ ก็ยังไม่ค่อยเป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้ปกครองอะไรเนี่ยนะประมาณนั้นนะคะแต่ค่ะ
เรื่องความต่อเนื่อง
ค่ะความต่อเนื่องของการเรียน
นะมันจบแค่ม.6
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถต่อได้
ใช่ค่ะก็มีอยู่ไม่ 4-5 โรงเรียนมั้งที่เป็นมีแค่มัธยมใช่ไหมอาจารย์ค่ะ ซึ่งก็หลังจากนั้นเด็กก็ต้องไปสายไปโรงเรียนสพทไปอาชีวะไปอะไรก็ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่โรงเรียนเด็กกทมเป็นปัญหาอยู่ค่ะ
เพราะคุณภาพ
คุณภาพก็ถ้าเราดูจากการวัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ มันก็ยัง ไม่ค่อยดีนะใช่ไหมคะค่ะแต่ก็ยังดีกว่าเมื่อหลายปีก่อนนะคะก็พยายามพัฒนาหมายถึงโรงเรียนกทมก็พยายามพัฒนา ค่ะ
อาจารย์เกื้อครับในสายตาของอาจารย์ มองเข้าไปในระบบการศึกษาของกรุงเทพมหานคร มองเห็นปัญหาอะไรบ้างฮะอาจารย์ฮะ
ก็ผมเข้าใจว่ากรุงเทพก็ได้อัปเกรดนะฮะโรงเรียนขึ้นมาภายในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่น้อยนะครับแล้วก็เด็กกทมที่ สมัยก่อนเขาใช้สโลแกนว่าใกล้บ้านใกล้โรงเรียนเนี่ยมันก็เป็นไปได้เพราะ มันเป็นโรงเรียนที่ชุมชนรอบๆนั้นเขาสามารถเดินทางมาง่ายหน่อยเดินทางกลับไปเพราะกรุงเทพมหานครมีปัญหาเรื่องการเดินทางนะครับ ทีนี้ปัญหาเรื่องคุณภาพการศึกษาอย่างที่คุณหมอพูดเนี่ย ผมเข้าใจว่า เขาก็พยายามปรับตัวอยู่แต่ยังไงก็ตามมันมีคู่แข่งเยอะเข้าใจไหมกรุงเทพมหานครนี่เป็นเมืองที่ ผมใช้ภาษาอังกฤษว่าเป็น battlefield ใช่ไหมมันเป็นที่รวมของขุมกำลังเยอะมากโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาเนี่ยใช่ไหมเราจะรู้ว่านอกจากกรุงเทพมหานครมีสำนักการศึกษาของตัวเองซึ่งดูแลโรงเรียนประมาณสัก 400-500 แห่งเนี่ย
ครับ
แล้วก็ยังจะมี ส่วนอื่นๆเช่นของกระทรวงศึกษาธิการก็เข้ามามี เขตพื้นที่การศึกษาตั้ง 2-3 เขตใช่ไหมที่จะดูแลแต่ละแห่งแล้วทุกโรงเรียนก็ดูเหมือนแข่งขันกันไกลๆเพราะฉะนั้นการเข้าโรงเรียนแทนที่กทมก็พยายามที่จะดึงเด็กเข้ามาในกรุงเทพมหานครแต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีโอกาสค่อนข้างมากที่เขาจะเข้าไปในโรงเรียนอื่นๆเพราะฉะนั้นการแข่งขันกับองค์กร จัดการศึกษาที่แตกต่างกันเนี่ย ก็มีปัญหานะฮะซึ่งผมว่าน่าจะมีปัญหามากเพราะการบูรณาการแทนที่จะบูรณาการแล้วก็ดูแลเด็กและเยาวชนของกรุงเทพมหานครทั้งหมดเนี่ยให้เป็นเอกภาพแล้วก็เคลื่อนไปพร้อมกันเนี่ย ไม่เกิดนะครับ
คือหมายถึงไงฮะอาจารย์ว่ากรุงเทพมันมีโรงเรียนหรือมีสถาบันการศึกษาเยอะก็จริงแต่ว่ามันดูแลโดยหลายหน่วย
ใช่ ใช่ใช่ แล้วแต่ละหน่วยก็มีแผนของตัวเองนะฮะแล้วก็มีวิธีการของตัวเองแล้วก็บางหน่วยอย่างเช่นสพฐเนี่ยใช่ไหมหรือเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยเขาก็ต้องขึ้นอยู่กับกระทรวงศึกษาธิการเพราะฉะนั้นกทมก็ไม่สามารถเอื้อมเข้าไปเวลามีปัญหาอะไรถึงเขาได้หรือบางครั้ง ทางกระทรวงศึกษาธิการก็อยากจะเอื้อมเข้ามานะฮะใน ของกทมก็บางทีก็ทำไม่ได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราสมมุติว่าถ้าเราคือทุกคนยังไม่ได้ มองจุดว่าเอาเด็กเป็นศูนย์กลางจริงๆไง
ครับ
ถ้าเอาเด็กเป็นศูนย์กลางจริงๆเนี่ยนะฮะเด็กเรียนฟรีจริงในกรุงเทพมหานครแต่ว่าพละกำลังทั้งหลายที่มีอยู่ไม่ว่าจะมาจากส่วนไหนเนี่ยมาช่วยกันคนละไม้คนละมือบูรณาการจริงๆนะไม่ใช่แต่คำพูดเนี่ยผมเข้าใจว่ากรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองใหญ่เนี่ยน่าจะได้เปรียบนะฮะจัดการศึกษาก็น่าจะจัดได้ดีมากกว่า อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้มั้งมันก็เลยไปกระทบเรื่องคุณภาพการศึกษาเรื่องการเลือกปฏิบัติว่าโรงเรียนไหนใกล้ทาง ใกล้ผู้มีอำนาจก็อาจจะได้รับการดูแลดีกว่า อะไรทำนองนี้ครับแล้วก็ ผมว่าอีกปัญหาหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือปัญหาการมีส่วนร่วมของประชาชน
ครับ
ผมเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของเราคือว่าถ้าระบบการศึกษาที่ดีเนี่ยก็จะต้องทำให้คนในชุมชนมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของนะ แต่ว่าคนกรุงเทพเนี่ยไปถามเหอะเขาไม่มีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าของ ระบบการศึกษาในกรุงเทพทั้งที่ดูแลลูกหลานเขาจริงๆนะครับ
คุณหมอมองเห็นปัญหาเหมือนกันไหมว่ากรุงเทพมหานครอยู่ในสภาพเหมือนสมรภูมิฮะ คือมันเต็มไปด้วยการแข่งขันแล้ว400กว่าแห่งเนี่ยก็เหมือนกับถูกแย่งเด็ก แล้วก็เข้าสู่การแข่งขันที่รุนแรง มันเป็นปัญหาไหมคุณหมอ
มองว่าการจัดการศึกษาของกทมนี่ก็ว่า ยังไม่ค่อยเป็นที่พึงพอใจนะฮะหมายถึงว่า เรายังมองอยู่ในระบบมากไปฮะแต่ว่าเราไม่มองว่าความจริงตอนนี้ปัจจุบันสถานการณ์โลกแล้วก็สถานการณ์ประเทศไทยเราเปลี่ยนไปแล้วนะฮะเช่นเดี๋ยวเราจะเข้าสู่เวทีอาเซียนนะฮะเราเตรียมเด็กหรือยังพวกภาษาวัฒนธรรมใช่ไหมฮะโลกไอทีเด็กเราไปถึงไหนคือเรารู้สึกว่ายังอยู่ในกรอบของความคิดคล้ายๆว่าอันเดิมๆคือทำไปเรื่อยๆ <laughs> วันๆหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะที่ว่า ถ้าผู้ว่าคนไหนมานะเราคิดว่าน่าจะมองให้มันไปไกลกว่านั้น นะฮะอาจจะมีศูนย์พัฒนาศักยภาพของกทมซึ่งคงไม่ใช่เฉพาะเด็กนักเรียน คนของกทม
ครับ
นะฮะไม่ว่าเรื่องอาชีพเรื่องภาษาเรื่องหลายเรื่องซึ่งกทมมีศักยภาพยังคิดว่ามีศักยภาพแต่ว่าขึ้นกับว่า เราจะเน้นจุดไหนนะฮะตอนนี้เราไปเน้นเรื่อง กรุงเทพเป็นเมืองอะไรนะฮะชั้นเลิศของอาเซียน เราหันกลับมามองว่าถ้ากรุงเทพเป็นเมืองแห่งการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ประชาชนจะมีความสุขมากขึ้นหรือว่าโอเคเป็นเลิศทางด้านวัตถุแต่ว่าขอให้จิตใจของคนกทมนะฮะคือมันเป็นคล้ายๆว่า จุดเริ่มต้นของการที่เราจะเปลี่ยนประเทศไทยเรา
คือต้องหาจุดโฟกัส
ใช่ค่ะหมายถึงว่าเราอยากจะให้
ให้ได้
วิสัยทัศน์ของผู้นำกทมเนี่ย แนวโน้มมาทางด้านคุณธรรมจริยธรรมให้ มากขึ้นนะคะเพราะว่าปัจจุบันเราจะเห็นว่าสังคมกทมนี่จะแข่งขันกันเยอะแข่งแย่งแข่งขันซึ่งเราก็มองแล้วมันไม่มีความสุขคุณมีทองเงินทองเยอะแยะแต่ว่า รู้สึกว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอาอะไรประมาณนั้นซึ่งเราก็มองว่าถ้าสมมุติว่ากรุงเทพมหานครซึ่งมี ประสิทธิภาพมีทีวีของตัวเอง มี ข้าราชการ ทั่วทุกเขตนะทั้งหมอทั้ง สำนักงานเขตทั้งโรงเรียนเราคิดว่า เหล่านี้มันเป็นคล้ายๆองค์ประกอบที่มีประโยชน์สำหรับที่จะพัฒนานะทีนี้เรามองว่า อย่างในโรงเรียนกทมเนี่ยเราต้องมีแผนแล้วล่ะหมายถึงว่าแผนที่จะเตรียมเด็กสู่อาเซียนอย่างไรคุณคงไม่ทำแบบเดิมๆหรือเอาแค่แข่งขันโอเน็ต คงจะต้องก้าวข้ามตรงนั้นไป
ครับเดี๋ยวอาเซียนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เกื้อ คุณหมอบอกว่าเรามีทรัพยากรมากมายบุคลากรข้าราชการเต็มเลยทำไมสู้กับ เอกชนไม่ได้หรือว่าทำไมมีโอกาสที่จะโดน แย่งเด็กออกจากระบบของกรุงเทพมหานครนะอาจารย์
ผม มองคล้ายๆกับคุณหมอตรงที่ว่าบางทีเป้าหมายเราต้องชัด ใช่ไหมฮะว่าใช่ไหมฮะคุณหมอเสนอบอกว่าเป้าหมายเราอยากเห็น สิ่งที่ทั่วโลกเขา โจษจันกันไปทั่วว่าคนไทยน้ำใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สยามเมืองยิ้มเนี่ย มันก็ไม่มีละโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครถ้าเราสามารถ โฟกัสและดึงพวกนั้นกลับมาเป็นเป้าหมาย ให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองเขามีว่าเมืองน่าอยู่ด้วยนะครับแต่ผมมันเป็นเมืองแห่งความสุขเหมือนกับที่โฆษณากันแน่นะ เมืองที่มีความรู้สึกว่าคนเนี่ยจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะฮะ ขโมยไม่มีนะอาชญากรรมลดน้อยถอยลงอะไรเงี้ยผมเข้าใจว่าถ้าเราฟื้นสิ่งเหล่านี้มาเป็นเป้าหมายมันก็จะอยู่ในแผน นะฮะพัฒนากรุงเทพมหานครซึ่งตอนนี้แผนพัฒนากรุงเทพมหานครเนี่ยผมเข้าใจว่าทุกคนทราบว่าเรากำลังอยู่ช่วงแผน มันเป็นแผน12ปีนะทราบใช่ไหมครับเราเป็นระยะที่2ซึ่งก็ไปตรงกับแผนพัฒนาของประเทศเนี่ย แล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่า แผนเนี่ยไปอ่านเข้าจริงๆมันไม่มีพวกนี้ไงมันจะมีแต่พวกวัตถุทั้งหลายว่าจะทำเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยซึ่งเรา ก็อ่อนใจนะเพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าคนที่จะมาเป็นผู้ว่าคนต่อไปเนี่ยก็จะมีใจแบบเนี้ยคือพูดง่ายๆก็คือมีความรู้สึกว่า เฮ้ยอยากทำ อยากพัฒนาคนให้เป็นคนดีอ่ะใช่ไหมให้คนมีความสุขอ่ะ นะฮะสิ่งเหล่านี้มันก็จะสะท้อนลงไปสู่แผนการจัดการศึกษาของบ้านเรา
มันอย่างนี้ฮะอาจารย์ มันจะเป็นเมืองแห่งความสุขได้ยังไงฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้อนุบาลเตรียมเข้าม.1 ก็ต้องสอบแข่งใช่ไหมฮะเด็กอยู่ในรถ
ใช่ ได้
3-4 ชั่วโมง ต่อวัน
ครับ
มันจะเป็นจริงได้นะอาจารย์เมืองแห่งความสุขเด็กจะมีความสุขได้ยังไงฮะวิถีชีวิตแบบนี้
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราถึงอยากได้ผู้ว่ากทม ที่อาจจะต้องเป็นผู้นำที่เข้มแข็งนะผู้นำที่เข้มแข็งนะไม่ได้ผู้นำที่จะเข้ามาทำนู่นทำนี่ทำนั่นนิดหน่อยนะ แต่ต้อง มีพลังนะฮะ ในเรื่องคุณงามความดีนะที่อยากจะทำเรื่องนี้ให้ปรากฏ แล้วผมเข้าใจว่าถ้าเรามีผู้นำลักษณะแบบนี้ที่มันเป็น ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษว่าเป็น people oriented เนี่ยเห็นคุณค่าของมนุษย์เห็นคุณค่าของการปลูกฝังคนให้เป็นคนมีคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยถ้าเราได้ผู้ว่าแบบนี้แทนที่จะมองแต่ว่าจะมีรถไฟฟ้ากี่สายจะเก็บค่าน้นเท่าไหร่แค่นี้เท่าไหร่เนี่ย ผมเข้าใจว่าในไม่ช้าเนี่ย ประชาชนก็จะได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ การศึกษาระบบการศึกษามันก็จะเกียร์ไปทางนี้นะผมมีความเชื่ออย่างนั้นนะแต่ถ้าเราได้ผู้ว่าที่เข้ามาเพื่อจะจัดการโน่นจัดการนี่นิดหน่อยแล้วก็ไม่สามารถมีพลังเข้มแข็งที่จะไปทำเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นได้ผมว่าอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะเรื่องการศึกษานะแต่ว่าผู้ว่าเข้ามาจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกเพราะว่ามันอยู่ท่ามกลาง ปัญหาเยอะแยะ <laughs> ประการที่หนึ่งแล้วก็ power พลังเยอะแยะนะฮะซึ่งไม่สามารถควบคุมได้
แล้วนายคนนั้นเนี่ยต้องมีพลังมหาศาล
ใช่พลังมหาศาลของผู้ว่าเนี่ยผมเข้าใจว่าคือพลังสนับสนุนจากประชาชน ใช่ไหมถ้าประชาชนเขาเอาด้วยเนี่ยผมว่าต่อให้คนละพรรคก็ได้นะฮะหรือพรรคเดียวกันก็ได้หรืออิสระก็ได้เข้ามาเนี่ยผมว่าจะมีพลังที่จะไปพูด ที่จะไปเคลื่อนไหวทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็จะเป็นอย่างเงี้ยอย่างที่คุณหมอว่าก็ทำไปตามหน้าที่ตามบทบาทปีหนึ่งก็ทำไปแค่นี้2 ปีก็ทำไปนี้3 ปีก็สรุปว่าทำเสร็จแล้วแต่ผลสุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมทุกประการเนี่ยครับ
ถามคุณหมอกมลพันธ์นะในฐานะที่เคลื่อนไหวอยู่กับในกลุ่มของผู้ปกครองด้วยนะมองเด็กวันนี้เนี่ยนะเด็กที่อยู่ในกรุงเทพตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยเนี่ยนะ ชีวิตเขาเป็นยังไงฮะ กับสิ่งที่เขาเจอแล้วเขาสามารถจะมีความสุขได้ไหมอาจารย์ในเมืองแบบนี้
จริงๆถ้าเรามองว่าเด็กๆเนี่ย ถ้าเป็นเด็กมือขึ้นแต่ระดับด้วยเด็กเล็กๆเขาคงไม่รู้เรื่องอะไรกันนะฮะแต่ว่าถ้าเด็กโตเด็กอะไรเขาก็จะเห็นชีวิต แต่ละวันก็คือใช้ชีวิตประจำวันที่มีการนะฮะแข่งขันกันอะไรกันมากกว่านะฮะคือคงไม่ไปถึงว่า เขาจะมีอะไรที่จะไปปลูกฝังเรื่องชาตินิยมหรืออะไรนะฮะก็คือ โดยรวมถึงผู้ปกครองด้วยเน้นก็ว่าเด็กโดยเฉพาะเด็กโรงเรียนกทมเนี่ยผู้ปกครองส่วนใหญ่จะเป็นผู้ปกครองที่ต้องหาเช้ากินค่ำนะ